พุงออกแล้วคุณยายเนี่ย ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้ตื่นมาฟ้าไม่สว่างอีกฟ้ามืดฟ้ามัวค่ะฝนก็เป็นพายุค่ะเป็นฝนตกรินค่ะเป็น
โอ้ยเหนียวตัวต้นเนาะเสียงโคตร
จะให้น้ำเยอะก็ไม่เยอะค่ะฝนตกรินพอแต่ แฉะแฉะค่ะถนนหนทางแฉะมากค่ะไปมาสัญจรลำบากค่ะ ค่ะคุณแม่มีของสวยงามค่ะคุณแม่หยิบดูขึ้นเลยค่ะ ค่ะรหัสหนึ่งนะคะเป็นผ้าสอง ค่ะผ้าสองตะกอทอมือค่ะงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะสองตะกอทอมือไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะรหัสหนึ่งค่ะเป็นสวยค่ะเป็นสีโอรสค่ะเป็นงาน
เอาตัว
ลายร้อยดาวค่ะ1,400 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ
เอามาซื้อมา
ค่ะ 1,400 บาทนะคะ
เฮ้ย
งานผ้าไหมค่ะงานสองตะกอทอมือค่ะเป็นไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ลมหน่อยค่ะมีลมกระโชกค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะหนาแน่นมากค่ะ ค่ะราคา 1,400 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ
เออมันจอดมาใส่มันมาหอมนะพนักแก๊กนะ ฮะ พนักแก๊กเอามากินเลย แต่บ่กิน
ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมหนามากค่ะงานไหมบ้านทอมือค่ะ สวยมากค่ะเป็นสีออกโทนสี ค่ะเส้นยืนจะเป็นสีแดงแล้วก็เส้นทอจะเป็นสีเขียวขี้เป็ดไอเขียว
นี่เขาท้องคอย
เขียวหัวเป็ดค่ะ ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณนะคะค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะ
ที่หาขนมหาเขาแก้วมากินเลย พี่มื้อนี้คอยบ่อยากพลิกต้องเสาเลยแหละ
ค่ะเป็นงานสองตะกอทอมือนะคะผ้าไหมบ้านทอมือนะคะไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ
มัน สิเป็นกรดไหลย้อนบ่
สิเป็นอยากเป็นบ่เจ้า
ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะความยาว2 เมตรนะคะมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ
ไปส่งฟรีเลย
ค่ะงานไหมบ้านทอมือค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะท่านเข้ามาชมแล้วก็ให้ชมทางดูคุณแม่ทางติดตามคุณแม่ทางช่อง YouTube นะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะงานไหมบ้านตะกอทอมือค่ะสองตะกอทอมือนะคะ
เอาแล้วขนมมาเลย เอาขนมเลย
เนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ
แล้วก็จะให้พวกตลอดมาจาก
ค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ
ไม่ให้เขา ให้เขาจะแม่น
ค่ะนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะผืนนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ
กินบ่ได้ ไปกินได้นะบ่ถึงเช้า
แค่นี้คุณแม่ได้สีธรรมชาติมาเยอะนะคะ
ขนมนี่กินบ่ได้เลย
ค่ะย้อมจากแก่นเขนะคะเขกับเปลือกขี้เหล็กจะออกโทนสีทูโทนค่ะ
เพราะอย่างไร
สีนูดสีทูโทนค่ะรหัส3ค่ะ
นี่ห่อ 20 30 ก็ได้ซื้อมาห่อ
งานสองตะกอทอมือไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ
50 ก็มี
สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์
ไปกินมา กินมาหาหนึ่งเลย
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะเป็นไหมค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ ออกโน้ตทูโทนนะคะ สีธรรมชาตินะคะ จะไม่โดดเด่นนะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านทอมือค่ะ
อะไรเจ้าของ
ค่ะนี่ก็เป็นออกโทนสีม่วงค่ะ เป็นม่วงพระเทพค่ะ รหัส5ค่ะ งานสองตะกอทอมือไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สนใจโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้ค่ะ เป็นของขวัญวัน ค่ะ วันเกษียณก็สวยนะคะ ค่ะ เป็นไหมบ้านค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็น งานสองตะกอทอมือค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ
อืม
ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
ที่เราไม่ที่เรา
เป็นสีม่วงพระเทพนะคะ ค่ะ สวยค่ะ โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะ 1,400 บาทนะคะ เป็นสีพาสเทลค่ะ สีนี้ก็เป็น ออกม่วงกะปิค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,400 บาทค่ะ งานสองตะกอทอมือค่ะ วันนี้ก็ม่วงคล้ายๆเสื้อคุณแม่นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ
โลโซ่พอแล้ว
สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางแต่ผ้าไหมนี่แหละค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะนี่ก็ 1,400 บาทเหมือนกันนะคะ ปนผืนหนึ่งนะคะ แจมผืนหนึ่งค่ะ ลายนกยุงนะคะ 1,400 บาทค่ะ เป็นนกยุงค่ะ เกี่ยวก้อยกันค่ะ นกยุงชมป่านะคะ สีน้ำเงินสดค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะ ติดมาผืนหนึ่งนะคะ ค่ะ ผืนนี้สามตะกอค่ะ มันเป็นงานของคุณแม่เอามาโละออกค่ะ ค่ะ ปกติราคานี้ไม่ได้ทุนค่ะ ขาดทุนนะคะ แต่คุณแม่ก็ซอยออกค่ะ
จะเสีย
ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ
น้ำตา เอาลูก
ใช่เพิ่ง
เอา
ค่ะนี่ก็เป็นสีม่วงค่ะออกโทนม่วงดอกตะแบกนะคะ
นี่ลูกก็กินน้ำเลย
สวยนะคะ
จับซื้อ
ค่ะม่วงดอกตะแบกค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเป็นสี ค่ะ เป็นสีนูดค่ะสีคล้ายๆสีธรรมชาติค่ะ
ๆอืม
ค่ะราคาอยู่ที่
เอาลูก
1,400 บาทค่ะ
ไม่ใช่
เป็นไหมบ้านค่ะ
อืม
ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ งานสองตะกอทอมือไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ
ไม่
ค่ะ สวยถลก
เบิ่งมันกินกิน
สวยทุกผืนค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปี
ไม่ไหว
สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ สวยอลังการผ้าไหมค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านนะคะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปี 1,400 บาทจ้า
ก็มาทางนี้ไปเลยว่า เดี๋ยวเขาพี่คุณจะอุ้มเขา
ค่ะนี่ก็เป็นสีธรรมชาติค่ะย้อมมาจากสีเหลืองนะคะเหลืองขมิ้นค่ะเอาสีขมิ้นมาย้อมนะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะงานไหมบ้านทอมือค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะราคา 1,400 บาทนะคะราคานี้มีอยู่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหม งานตะกอไอสองตะกอทอมือนะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะรหัส9 สีธรรมชาติค่ะย้อมมาจากขมิ้นนะคะ
เออเชื่อ ถึงตอนหน่อย
ค่ะขมิ้นปนเขนิดหนึ่งก็เป็นออกสีคล้ำๆค่ะ
ถึงตอนหน่อย
ค่ะผ้าไหมเหลืองเนี่ยค่ะใส่เวลางานไอ้สีเหลืองนะคะวันสีเหลืองนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านนะคะพุ่งยืนนะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะวันนี้ก็สีฟ้าค่ะเป็นสีฟ้านะคะ ค่ะฟ้าใสค่ะเขาเรียกว่าฟ้าใสค่ะ
ที่โหลดที่โหลด
สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางฟ้าใสค่ะ 1,400 บาทค่ะสวยอลังการงามตลอดนะคะ ค่ะใกล้จะออกพรรษาเป็นงานบุญออกพรรษาแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะ ค่ะเดือนหน้าก็ออกพรรษาค่ะเดือนตุลานะคะออกพรรษา ค่ะเราก็มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปวันออกพรรษางานออกพรรษานะคะ ค่ะสวยค่ะ 1,400 บาทค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ ค่ะรหัส 11 นะคะสวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ 1,400 บาทค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะงานสองตะกอทอมือไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะโทรทักคุณแม่บ้าได้ค่ะ ถ้าอยากได้ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะโทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยนะคะไหมสวยสุรินทร์นะคะแม่คนสุรินทร์ค่ะ ค่ะทักคุณแม่ได้ค่ะท่านไหนที่ยังไม่ได้ add ไลน์กับคุณแม่นะคะให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะ ค่ะคุณแม่จะส่งภาพให้ดูทางไลน์นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะภาพที่เห็นมันเป็นภาพรวมค่ะไม่ใช่ผืนเดียวนะคะที่เราทักมาค่ะมันจะตรงกันไหมที่เราทักมาค่ะคุณแม่จะส่งภาพให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ add มาค่ะคุณแม่จะเพิ่มเพื่อนค่ะ 1,400 บาทค่ะงานผ้าสองตะกอทอมือค่ะ
โอ้ยสิว่าให้ตอนพุ่นน่ะ มึงก็โลดหมูเดือนเอาบ่โหดเอาบ่ เอาก่อนนะ
ค่ะนี่ก็เป็นงานค่ะเป็นผ้าขาวดำนะคะ ค่ะท่านไหนยังไม่มีผ้าขาวดำใส่ออกงานขาวดำก็มองมาทางคุณแม่นะคะ
เอาบ่เอาตอนนี้บ่นี่ ไปรอด
1,400 บาทค่ะเป็นงานสองตะกอทอมือค่ะเป็นไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ คุณแม่จะบอกราคาทุกผืนนะคะเพราะว่าบางท่านก็ถามมาว่าไม่รู้ราคาค่ะ ค่ะคุณไอลูกค้าทุกท่าน FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ดูคุณแม่อยู่นะคะ ฟังคุณแม่พูดราคานะคะ 1,400 บาทค่ะ เราจะได้ไม่งงค่ะทักมาค่ะ ค่ะไม่ใช่ผืน500นะคะมีลูกค้าทักมาผืน500นะคะ ค่ะเราต้องดูค่ะฟังค่ะฟังคุณแม่พูดให้ชัดเจนค่ะค่ะมันไม่ใช่งานมือสองเป็นงานผ้าใหม่สองตะกอทอมือค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่อธิบายทุกผืนเลยนะคะค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะเป็นงานสองตะกอทอมือค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสองตะกอนี้บางท่าน จะเข้าใจกับสามตะกอนะคะ ค่ะว่าสองตะกอมันบางไม่ใช่ค่ะสองตะกอก็ไม่บางค่ะเป็นผ้าเนื้อหนามากค่ะมันเป็นงานไหมบ้านทอมือค่ะ สามตะกอนี้มันจะชัดด้านหนึ่งไม่ชัดด้านหนึ่งแค่นั้นค่ะมีค่าเท่ากันสามตะกอกับสองตะกอค่ะมีค่าเท่ากันนะคะ ค่ะเพียงแต่ ด้านหนึ่งมันจะไม่ชัดค่ะสามตะกอด้านหนึ่งมันชัดค่ะตัวนี้ดูได้ทั้งสองด้านเลยค่ะสองค่ะสองตะกอนี้ค่ะ ค่ะมันจะชัดทั้งสองด้านเลยค่ะแม่มีด้านนอกด้านในค่ะถ้าผ้าสามตะกอมันจะมีด้านนอกด้านในค่ะ เหมือนเราใส่เสื้อเนี่ยค่ะมีนอกมีในค่ะ แต่สองตะกอนี้ค่ะ มันจะรวมเลยค่ะไม่มีนอกมีในค่ะดูข้างเดียวจบเลยค่ะไม่มีนอกมีในนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นรหัสค่ะรหัส13ค่ะ ค่ะเป็นสีม่วงพระเทพนะคะ ค่ะ ผ้าไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะเป็นงานเก่างานโบราณของคนเก่าคนโบราณนะคะส่วนมากจะไม่หลากสีไม่เล่นสีค่ะออกมัดกับเพียวๆนะคะ ค่ะสีม่วงพระเทพก็เป็นผ้ามัดหมี่ก็เป็นขาวก็มีแจมแต่แดงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะท่านจะใช้สีแจมนิดเดียวค่ะ ค่ะนี่ก็ย้อมมาจากสีขมิ้นนะคะสีธรรมชาตินะคะ ค่ะมาจากสีขมิ้นค่ะรหัส14ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นย้อมมาจากขมิ้นค่ะเป็นขมิ้นอ่อนๆนะคะ คล้ายๆสีครีมนะคะผืนนี้ออกคล้ายสีครีมนะคะ แต่ตัวจริงมันจะเหลืองกว่าสีครีมนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเข้ากล้องไปแบบนี้ก็บางทีก็ ถูกแสงไฟแล้วก็เป็นกระจกค่ะเป็นหน้าโทรศัพท์มันเป็นกระจกอยู่แล้วค่ะมันก็ออกจะไม่สีจะไม่เหลืองมากค่ะ ค่ะคุณแม่ดูจะเป็นสีครีมนะคะค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ แล้วก็เป็นสีธรรมชาติค่ะเป็นออกสีครีมธรรมชาตินะคะผืนนี้นะคะ ค่ะครีมออกเหลืองๆนิดนึงค่ะเป็นสีครีมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะเป็นสีครีมนะคะสวยค่ะไปตัดเสื้อก็สวยค่ะตัดกางเกงก็งามนะคะ ค่ะดูค่ะเป็นสีครีมค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะเป็นรหัส14นะคะสีธรรมชาตินะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสวยไม่จืดจางสวยไม่ส่างค่ะแต่งานผ้าไหมนี่แหละค่ะ ค่ะใกล้จะเป็นบุญค่ะออกพรรษาแล้วค่ะออกพรรษานี้มีแต่บุญกับงานมีแต่งานกับบุญนะคะ ออกพรรษาแล้วก็กฐินค่ะเรามองหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปบุญนะคะ ค่ะมองมาทางแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะราคา 1,400 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สวยทนสวยนานสวยอลังการแต่ผ้าไหมค่ะ ค่ะรหัส15นะคะ ไหมบ้านทุ่งยืนค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะของขวัญให้กับวันไหว้วันเกษียณก็ได้ค่ะ ค่ะออกพรรษานี้บางท่านก็ มีงานแต่งนะคะท่านก็เอาไปไหว้นะคะไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะคะค่ะให้ของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราค่ะ ค่ะรหัส15ค่ะลายนี้ก็เป็นลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะส่วนมากท่านจะทำแต่ลายเก่าลายโบราณค่ะไม่เล่นสีไม่หลากสีค่ะ ค่ะเป็นสีพื้นๆค่ะนี่ก็สีธรรมชาติค่ะ ค่ะนี่ก็รหัสค่ะรหัส16นะคะเป็นสีเขแก่ค่ะ ค่ะเขแก่นะคะดูแล้วเป็นครีมแก่นะคะสีเขแก่เหลืองแก่ค่ะ ค่ะเป็นเหลืองแก่นะคะ ค่ะสวยค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะถ้าอยากได้งานไหมบ้านทอมือทางพุ่งทางยืนค่ะ มองมาทางแม่บวรลักษณ์ขายผ้าไหมนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ 1,400 บาทค่ะสีธรรมชาตินี่ค่ะสวยทนสวยนานสวยไม่แสบตาค่ะ เอาไปตัดเสื้อก็สวยนะคะสีธรรมชาตินี่ค่ะมันจะออกทูโทนค่ะ ออกนูดๆค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าสีนูดสีทูโทนค่ะสีธรรมชาติค่ะ 1,400 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสวยทนสวยนานค่ะ ค่ะ 1,400 บาทค่ะ
หารด้วย C1 บวก C2 ครับ หนูก็จะได้
ผืนนี้มาจากเปลือกขี้เหล็กนะคะก็ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะเปลือกขี้เหล็กแก่นขี้เหล็กค่ะย้อมออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะคล้ายๆเขียวไพรนะคะสวยนะคะ คุณแม่ยังว่าสวยมากเลยค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะมันคล้ายๆเขียวไพรเป็นสีธรรมชาติเขียวอ่อนๆค่ะ ใส่ในวันไหนสีเขียววันพุธค่ะใส่วันพุธนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นสวยอลังการนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทอมือค่ะ ค่ะทางพุ่งทางยืนนะคะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ 1,400 บาทค่ะเป็นของเก่าของโบราณค่ะของเก่าของโบราณนี้ท่านจะ ทำไม่หลากสีไม่เล่นสีนะคะออกสีธรรมชาติแบบเพียวๆเลยค่ะ ค่ะสีมาจากแก่นขี้เหล็กนะคะผืนนี้นะคะแก่นขี้เหล็กก็เป็นขี้เหล็กก็แกงค่ะแล้วก็มาเป็นแก่นก็เอามาย้อมผ้าไหมค่ะออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ 1,400 บาทค่ะ
ตัวชาติและแม่
ค่ะตัวนี้มาจากขมิ้นนะคะย้อมสีธรรมชาติมาจากขมิ้นนะคะค่ะรหัส19ก็สวยนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางสวยอลังการแต่ผ้าไหมนี่เลยค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube นะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะที่คุณแม่ยืนได้ทุกวันนี้ค่ะ ได้เห็นคุณแม่ยืนถือผ้าอยู่ทุกวันนี้ก็คือพี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่นั่นแหละให้กำลังใจคนละผืนละผืนค่ะ เราถึงยืนอยู่ได้ค่ะมาจากพี่น้องชาวไทยนี่แหละค่ะให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามค่ะ มันจะได้ทันเพื่อนนะคะสีเหลืองนี้ค่ะออกเหลืองเขียวนิดนึงนะคะ ค่ะเหลืองขมิ้นค่ะสวยค่ะ
อืม
ค่ะนี่ก็สวยนะคะรหัส21ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะลายนี้สวยนะคะ ค่ะลายนี้คุณแม่ได้มา4ผืน5ผืนค่ะ5ผืนเพราะว่าลายนี้คนทักเยอะค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานแบบงานเก่างานโบราณนะคะเพราะว่างานเก่างานโบราณจะไม่เล่นสีไม่หลากสีค่ะและก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะ ไม่หลากสีนะคะ ค่ะราคา 1,400 ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ ค่ะของขวัญให้กับ เป็นวันไหว้ก็ได้ค่ะค่ะไหว้ญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะมองหาของขวัญค่ะมองหาของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราช่วงออกพรรษาค่ะนี่ก็เป็นสีธรรมชาติค่ะรหัส22นะคะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะสวยค่ะ ค่ะสีธรรมชาตินี้ค่ะซักก็ไม่ออกนะคะจะสวยทนสวยนานค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ 1,400 บาทค่ะเป็นสีโน้ตๆนะคะสีทูโทนนะคะตัดเสื้อก็สวยค่ะเอาไปตัดเสื้อให้กับท่านพ่อบ้านก็ได้นะคะ ค่ะสีธรรมชาติพวกนี้ค่ะแล้วก็ลายก็ไม่ ลายไม่หลายหลากหลายสีด้วยค่ะลายออกเพียวๆนะคะ ค่ะมองแล้วก็ ค่ะสบายตานะคะ สีธรรมชาตินี่ค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ลูกค้าอยากให้ผ้านิ่มนะคะ ปรับน้ำยาผ้านุ่มนะคะ ค่ะแช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ นี่ก็สีครีมค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ สีครีมนะคะ ค่ะรหัส 23 ค่ะ เป็นสีครีมค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ 1,400 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ รหัส 23 นะคะ เป็นสีครีมนะคะ สีธรรมชาตินะคะ ค่ะย้อมขมิ้นค่ะผืนนี้เอาขมิ้นมาย้อมนะคะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ สีครีมค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปี สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ นี่ก็งานดำนะคะขาวดำนะคะ
มาไปดูน้ำกันนี่
24 ค่ะ
แซ่บบ่
ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ
คือมันไล่ออกเลย
1,400 บาทค่ะเป็นงานขาวดำนะคะ
บักหอยบ่อย่างหลาย
ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ
ในกินหมด
ผ้าสองตะกอทอมือไหมบ้านพุ่งยืนนะคะเนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ
ห้างไว้เลยมาช่องมาห้าง
จะหนาแล้วก็แน่น
บ่มี
ไม่เคย
นะคะ เพราะว่า
อยากว่า
มันเป็นงานไหมบ้านค่ะ
อยากไปก่อนหน่อย
1,400 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่าง
ที่ก็
สวยไม่จืดจางค่ะ
เออแล้วมันไม่อยาก ที่ชิม
เออหาดอกมาตั้ง
ค่ะ 1,400 บาทค่ะ
หอยเชอรี่กินมาแล้ว
อืม
ค่ะ นี่ก็สีฟ้าค่ะ ติดข้างบนกลับหน้ากลับหัวก็ไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้ากลับเวลาเราก็ใส่แล้วก็เอาเป็นเชิงล่างนี่ค่ะ ลงเชิงบนนี่ค่ะ ที่ติดค่ะ ลูกชายติดกลับหัวตลอดเลย ค่ะ เอาลงข้างล่างนะคะ
กับหัวถึง
หมายเลข 25 ค่ะ สีฟ้าใสค่ะ ใส่วันศุกร์นะคะ สวยค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ เป็นฟ้าใสนะคะ ค่ะใส่วันศุกร์สวยค่ะ
ก็ ก็เบียดดีเลยกลับไปก่อน
ค่ะ เป็นสีฟ้าใสนะคะ ค่ะ เป็นงานสองตะกอทอมือไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ ให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ
ทำ200,000 กว่าน่ากินน่าอร่อยมาก
ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะ รหัส 26 ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ เขาเรียกว่าสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ ไอรหัส 26 ค่ะ สีเม็ดมะขามค่ะ สีเม็ดมะขามเข้มค่ะ สวยค่ะ ผ้าผืนนี้สวยนะคะ ลายการบินไทยค่ะ สวยค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ เอาไปเป็นไหว้เป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็สวยนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะรหัส26นะคะลายการบินไทยค่ะ ค่ะเป็นสีแบบนี้คนแก่ชอบนะคะเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะลายเก่าลายโบราณมันลมหน่อยนะคะคุณแม่ถ่ายคลิปวันนี้ลมมากค่ะ ค่ะ เป็นเงามากค่ะผ้าเงาครึ่งเงา ค่ะ เป็นสีแบบสีของเก่าของโบราณนะคะเป็นสีแบบ สีน้ำตาลค่ะ คล้ายๆสีน้ำตาลเข้มค่ะลายการบินไทยค่ะ ค่ะสวยค่ะรหัส26นะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ
เนี่ย
นี่ก็ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะทุกพื้นค่ะช็อตนี้ค่ะเป็นคลิปนี้เป็นมีแต่ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะคุณแม่ช่วงหลังๆมานี้ค่ะคุณแม่จะหาแต่งานไหมบ้านพุ่งยืนมาออกคลิปก่อนนะคะ ช่วงนี้ค่ะให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะลายนี้เขาเรียกว่าลายฟองน้ำค่ะ ค่ะดูนะคะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะโทรทักได้ค่ะ
เอาบอกตัวหนังสือพี่น้อง
ค่ะให้ท่านสวยในตาที่คุณแม่หยิบยกขึ้นมานี้ค่ะ
ผู้บอกเข้าใจ
ค่ะพี่น้องชาวไทยที่ดูคุณแม่อยู่นะคะหยิบยกขึ้นมานี้ค่ะ
แต่ มัน
ค่ะให้โทรทักมาได้ค่ะ ค่ะชอบลายไหนนะคะทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ 1,400 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ
ที่เก็บสะสมอยู่ในตัวเก็บประจุทั้งหมด ไม่ยาก เมื่อกี้ที่เลขเกิดขึ้นมานะนี่คือความคลาสสิกของข้อสอบของเรื่องตัวเก็บประจุครับ
ค่ะนี่ก็เป็นสีธรรมชาติค่ะรหัส28ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะออกโทนสีอิฐค่ะสีเหลืองนะคะ สีเหลืองอิฐนิดนิดนึงค่ะเหลืองนิดๆนะคะ ก็ไม่เหลืองมากนะคะ ค่ะเพราะว่ามันย้อมเขค่ะย้อมเขย้อมเขนี่มันจะไม่เหลืองเข้มเท่าไหร่นะคะ มันก็โทนสีธรรมชาตินั่นแหละค่ะมันจะเหลืองไม่แสบตาบาดตาค่ะเหลืองนวลๆนะคะ ค่ะรหัส28ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะไม่เล่นสีไม่หลากสีนะคะของเก่าของโบราณนี่ค่ะจะไม่เล่นสีเท่าไหร่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ค่ะลงพื้นสีเหลืองนะคะเหลืองครีมค่ะ สีเหลืองครีมนะคะ ค่ะเหลืองครีมค่ะ
ค่อนข้างที่นะครับเพราะว่ามันมีความขาว นะครับแล้วก็ สูตร
ค่ะนี่ก็สวยนะคะออกโทนสี ฟ้าค่ะฟ้านวลๆนะคะฟ้าคล้ายๆฟ้าครามค่ะ ค่ะเป็นลายเส้นค่ะเป็นเครือสมอนะคะ ค่ะสวยมากค่ะผ้าผืนนี้สวยนะคะ ค่ะเนื้อผ้าก็แน่นดีด้วยค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,400 บาทค่ะเป็นฟ้านวลๆนะคะสีออกฟ้านวลๆค่ะ ค่ะสวยค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะเนื้อผ้าแน่นมากค่ะ ฟ้านวลๆค่ะฟ้าไม่ใสเท่าไหร่นะคะออกคล้ายๆฟ้าครามค่ะ ค่ะรหัส 30ค่ะ ค่ะรหัส30นะคะสวยนะคะค่ะผืนนี้สวยผืนใหญ่ด้วยค่ะผ้าผืนใหญ่เต็ม2 เมตรนะคะค่ะคนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะ 1,400 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,400 บาทนะคะ
ดิฉันประธานสายเจรจา
ค่ะ 1,400 บาทค่ะ
ทางทะเลภูเขา
ค่ะฟ้านวลนะคะรหัส30นะคะสวยค่ะสวยมากค่ะ
แซ่บจ้า
นี่ก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ รหัส31ค่ะเป็นสีน้ำเงินค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางสวยอลังการผ้าไหมค่ะงานสองตะกอทอมือไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะค่ะเนื้อผ้าแน่นมากค่ะ นี่ค่ะเนื้อผ้ามันแน่นเวลามันจะพับขึ้นมาแบบนี้ค่ะเนื้อผ้ามันแน่นมันแข็งมันแน่นค่ะ ค่ะ31นะคะค่ะเป็นผ้าสีน้ำเงินค่ะ ค่ะสวยค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะเป็นงานสองตะกอทอมือค่ะ ค่ะทักคุณแม่มาได้นะคะนี่ก็เป็นสีค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ นี่ก็สีธรรมชาตินะคะรหัส32ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะสีอ่อนๆนุดๆนะคะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะงานไหมบ้านทอมือนะคะ ค่ะ 1,400 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะงานสองตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยงามตลอดกาลค่ะ ค่ะงานสอสกอทอมือค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยรวยทุกท่านนะคะวันนี้ขอให้รวยทุกท่านค่ะโชคดีทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ